ลานหน้ากระท่อมเถียงนายามค่ำคืนที่มีแสงดาวกองไฟเล็กๆส่องแสงวูบวาบ นทีนั่งใช้ไม้เขี่ยกองไฟพึมพำเบาๆ อีกแค่ 3 วันสินะ ทำไมเวลามันเดินเร็วแบบนี้ล่ะ นทีถอนหายใจยาว เฮ้อ แล้วมองเปลวไฟด้วยแววตาเศร้าๆ ไม่อยากกลับไปเลยว่ะ ไม่อยากทิ้งที่นี่ ไม่อยากจากพี่บุญเลย เฮ้อ ข้างหัวใจของนทีตอนนี้ ที่จริงแล้วก็เริ่มหวั่นไหว และเริ่มเปิดรับความรู้สึกให้พี่บุญแล้ว แค่เก็บไว้ในใจเท่านั้นเอง พี่บุญที่กำลังย่างเท้าเดินเข้ามาจากทางด้านหลังอย่างเงียบๆ ที่กำลังจ้องมองนทีอยู่จากทางด้านหลัง สายตาคู่นั้นของบุญเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกสงสัยและห่วงใยนทีในตอนนั้น คือมานั่งเฮ็ดหน้าเศร้าแท้ละน้องที ฟืนในกองไฟมันสิมอดเบิดแล้วเด้นั่น นทีสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนที่จะขยับที่ให้บุญนั่งลงข้างๆ พี่บุญ มาตอนไหนครับ ผมแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับพี่ บอกอ้ายได้บ่ เผื่ออ้ายซอยได้ คิดฮอดกรุงเทพละบ่ หรือว่าคิดยากเรื่องสิต้องเมือเรียนต่อ นทีหันหน้ามาตอบแบบหน้านิ่งๆ ก็ประมาณนั้นครับ แล้วพี่บุญมีอะไรหรือเปล่าครับ เห็นเดินมาเงียบๆ อ๋อ บ่มีหยังหรอกครับ กะกะว่าสิมานั่งเล่นนำน้องทีนี่ละ แต่อ้ายเห็นน้องทีนั่งเหงาๆ ทำท่าเซ็งๆ ก็เลยถามดู เผื่อมีเรื่องหยัง เผื่ออ้ายซอยได้ อ๋อ ครับ เงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเงยหน้าสบตาบุญ พี่บุญครับ ผมไม่อยากกลับกรุงเทพเลยพี่ ผมเริ่มชอบที่นี่แล้ว ตั้งแต่วันที่นทีกลับมาจากกรุงเทพจนมาถึงที่นี่ และในวันนี้ มีแต่เรื่องราวดีๆ ที่น่าจดจำ ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขและรักที่นี่มากครับ อีกอย่างบรรยากาศที่นี่ก็ดี ไม่วุ่นวายเหมือนที่เมืองกรุงเลยพี่ ถ้าผมกลับกรุงเทพไปครั้งนี้ อีกเป็นปีเลยนะ ที่จะเรียนจบและได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ผมกลัวว่าถ้าผมไม่อยู่ที่นี่แล้ว พี่จะลืมผม ฟังอ้ายเด้อ
แสงไฟแดงวูบวาบ นั่งเคียฟางคิดนำแต่มือศิลา อีก3 มื้อก็ต้องไกลตา ทิมทุ่งนา มือเมืองกรม ใจมันสั่นมันวิว ขี้เกียจไปจ้องมองแต่แสงไฟ รุ่ง คือทอดตอนอ้ายบุญซอยพยุง ยามรถเพ อยู่ข้างทาง บ่อยากจากไปเลยบ่อยากทิ้งความหักให้มันหายยานเดิมยานอายสิลืมความหลัง ยามน้องไม่อยู่ไกล เมื่อร้องดอได้สิลืมความหลังเสือยินอายยางเข้ามา ถามน้องลาว่าคิดยังในใจ คือมานั่งหน้าเศร้าคักแท้ละนาที ฟืนสิมอดเบิดแล้วได้นั่น น้องสบตาอายน้ำตาพังย้อยไหลลงอาบแก้มใส
อ้ายบุญ ผมย่านพี่ปันใจ ยามผมไม่เรียนต่ออีกปี
ภูเขาพูนกับมองนี้ก็อยู่ใต้ฟ้าพื้นเดียวคงเส้นคงว่า อายสิรอ สิกี่ปีอายกาสิทา บ่มีมือสิลืมคนดี
จุดผีศพลงหายปล่อยน้ำตาย้อนความซึ้งใจ
ผมก็ฮักพี่คือกันสิเฝ้าเรียนให้จบแล้วเมื่อหาพี่
อ้ายบุญโน้มหน้าลง รนจงจูบหน้าผากมัดจำความดี
สัมผัสสนใจทวีท่ามกลางกองไฟที่กำลังสิมอดลง เขี้ยวก้อยสัญญาต่อหน้าดวงดาวและกองไฟ
เรียนจบสิเฝ้าคืนมา
มาหาอ้ายบุญคนเก่ามองนี้ อ้ายสิทานที บ่มีมื้อสิปันใจให้ไผอื่น สัญญาจากใจบ่าวไทบ้าน
สองเฮา
สิบ่ลืมคำสัญญาที่กองไฟ
ภูเขาทางพุ้นกับหม่องที่เฮานั่งอยู่นำกันตรงนี้ ดูไปแล้วอาจสิไกลกัน แต่มันก็อยู่ใต้ฟ้าเดียวกันคือเก่า อีกอย่าง อ้ายก็บ่แม่นคนมักหน้าลืมหลัง อ้ายรอเจ้ามาได้ตั้งดน ก็แค่ปีเดียว อ้ายทำไมสิรอน้องทีบ่ได้ นทียิ้มออกมาได้เล็กน้อย พลางสงสัยในประโยคของพี่บุญ พร้อมเอ่ยปากถาม หมายความว่ายังไงครับ ที่พี่บุญบอกว่าอ้ายรอเจ้ามาได้ตั้งดน แค่ปีเดียวทำไมจะรอไม่ได้ บุญสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เหมือนรวบรวมความกล้า นที อ้ายอาจสิเว้าภาษากลางบ่เก่งคือจั่งน้องที แต่อ้ายก็อยากให้น้องทีรู้ไว้เด้อ ว่าหัวใจอ้ายมันแอบฮักน้องที แอบฮักตั้งแต่เจอหน้าน้องทีเทื่อแรก ที่น้องทีรถเสียอยู่ข้างทาง อ้ายมีความรู้สึกดีๆ กับน้องทีมาโดยตลอด อ้ายเว้าบ่เก่ง และอีกอย่าง อ้ายก็ย้านน้องทีบ่มักอ้าย อ้ายได้แค่แอบมองยามน้องทีเผลอ และแอบยิ้มให้น้องทีมาโดยตลอด ที่อ้ายรู้ว่าน้องทีสิต้องไปอยู่ไกลกันแล้ว อ้ายก็ตัดสินใจรวมความกล้า ลบความกลัวในใจ บอกน้องทีตรงๆ ดีกว่าเก็บไว้ในใจซื่อๆ ฟังพี่เด้อ บ่ว่าน้องทีสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลส่ำใด ใจของอ้ายก็สิอยู่กับน้องทีเสมอเด้อ นทีซบลงที่ไหล่ของบุญ พร้อมแววตาคู่น้อยของนทีที่ดูเศร้าๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ผมก็รักพี่ครับพี่บุญ <laughs> นทีปล่อยโฮพร้อมน้ำตาไหลพราก หยดน้ำตาของความรัก ความรู้สึก และสิ่งดีๆ ที่พี่บุญมอบให้ ผมสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนให้จบ แล้วจะกลับมาหาพี่ที่นี่ครับ <laughs> พี่บุญค่อยๆ โน้มใบหน้าลงมาบริเวณหน้าผากของนที และค่อยๆ ใช้ริมฝีปากอุ่นๆ ประทับรอยจูบบนหน้าผากของนทีอย่างแผ่วเบาและมั่นคง มา อ้ายขอสัญญาว่าอ้ายบุญคนนี้สิท่าน้องทีอยู่หม่องนี้ละ แต่น้องทีสัญญาเด้อว่าสิบ่ปันใจให้ไผอื่น ทั้งคู่นั่งกอดซบกันท่ามกลางแสงจากกองไฟข้างหน้าที่แสนอบอุ่น นทียิ้มกว้าง แทนความรู้สึกดีในตอนนั้นว่ามีความสุขมากที่สุด
แสงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างกระทบทุ่งนาจนเห็นเป็นริ้วคลื่น ภายในกระท่อมไม้เก่าๆ ที่กว้างไม่มากนัก มีเพียงเสื่อกกผืนเก่าที่ปูอยู่กลางห้อง หมอนขิดลายงามวางซ้อนกัน ท่ามกลางทุ่งนาสีเข้มที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา บุญ เสียงทุ้มต่ำ แผ่วเบาจนเกือบเป็นกระซิบ เคยคิดบ่ว่าชีวิตนี้จะต้องมานั่งอยู่กลางทุ่งแบบนี้ กับคนที่ บุญชะงักไปครู่หนึ่ง หันมองนทีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน กับคนที่เราบ่เคยคิดว่าจะได้เจอ นทีหันกลับมามองบุญ รอยยิ้มจางๆ ผุดขึ้นบนริมฝีปาก แต่แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ คิดครับ แต่ก่อนนทีไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ วันที่รู้สึกว่าตรงนี้คือที่ของนทีจริงๆ ไม่ใช่เมืองใหญ่ที่วุ่นวาย ไม่ใช่แสงสีที่แสบตา แต่มันคือแสงตะเกียงริบหรี่แบบนี้ กับพี่บุญ บุญเลื่อนกายเข้ามาใกล้นทีทีละน้อย จนเขาชนกัน มือหนาในเสื้อยีนที่ผ่านการใช้งานมานักต่อนัก เอื้อมไปทาบทับบนหลังมือนทีที่วางอยู่บนเสื่อ สัมผัสอุ่นร้อนที่ส่งผ่านถึงกัน ทำให้บรรยากาศในกระท่อมยิ่งเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เอ่อล้น บุญ เสียงนุ่มนวล สื่อถึงความรู้สึกที่ซ่อนเร้นมานาน อ้ายบ่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่คืนนี้ คืนนี้อ้ายอยากให้เฮาสองคนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้กับอ้าย นทียื่นมืออีกข้างไปจับแก้มสากของบุญอย่างแผ่วเบา ดวงตาของทั้งคู่ประสานกันอย่างลึกซึ้ง แสงจันทร์สีนวลสาดส่องเข้ามาในกระท่อม ราวกับเป็นพยานรัก นที เสียงนุ่มนวล นทีก็อยากอยู่ครับ อยู่ตรงนี้กับพี่บุญ บุญดึงร่างนทีเข้ามาใกล้ช้าๆ โน้มใบหน้าลงหา นทีหลับตาพริ้มรับสัมผัสแผ่วเบาที่เริ่มต้นจากหน้าผาก ไล่ลงมาที่ปลายจมูก และหยุดที่ริมฝีปาก การจูบที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นมานานแสนนาน ร่างของทั้งคู่ค่อยๆ เอนลงบนเสื่อ เสียงจิ้งหรีดนอกกระท่อมประสานเสียงกับจังหวะหัวใจที่เต้นระรัวของคนสองคน ภาพเงาของทั้งคู่ที่พาดผ่านผนังกระท่อม เต้นระริกตามจังหวะของเปลวไฟในตะเกียง
บรรยากาศยามเช้า สายลมพัดแผ่วเบาพอให้ใบไม้ได้สั่นไหวเล่นลม พร้อมแสงแดดอ่อนๆ สาดส่องกระทบหลังคาเถียงนาน้อย แสงลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง กระทบร่างชายหนุ่ม บุญ กับนที ที่กำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ใต้ผ้าห่มสีขาวสะอาดตา นทีนอนซบใบหน้าลงบนไหล่กว้างของบุญอย่างไว้ใจ มือหนึ่งของบุญโอบกอดนทีไว้หลวมๆ เป็นภาพที่ดูอบอุ่นและมีความสุข จากกลิ่นไอความรักตลบอบอวลฟุ้งไปทั่วห้อง จากเรื่องราวในยามค่ำคืนที่ผ่านมาที่อย่างเรียบง่าย แต่ดูอบอุ่น ประกาศ ประกาศ พี่น้องชาวบ้านดอนมะไฟทุกคน นี่คือเสียงตามสายจากผู้นำชุมชนเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้ บ้านเฮามีงานเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเด้อ เช้านี้เชิญชวนร่วมงานบุญประจำปี งานกระทูบประเพณีงานบุญอันดีงามของหมู่บ้านเฮา ณ วัดป่าดอนมะไฟ ขอให้เตรียมภัตตาหารปิ่นโตไปร่วมตักบาตรทำบุญในตอนเช้าโดยพร้อมเพรียงเด้อ เสียงประกาศตามสายจากผู้นำชุมชนประจำหมู่บ้าน ดังผ่านลำโพงหอกระจายข่าวประจำชุมชน เสียงดังแว่วผ่านมาตามท้องทุ่ง บุญแว่วได้ยินเสียงสะดุ้งตื่น พร้อมลืมตาขึ้นช้าๆ ยิ้มกว้างเมื่อเห็นคนข้างกาย เขาชะโงกหน้าไปจูบหน้าผากนทีเบาๆ บุญ นที นที ตื่นได้แล้วเด้อ มื้อนี้มีงานบุญกระทูบ ไปเฮ็ดบุญนั่นเถาะ นทีขยับตัวยุกยิก ช้อนสายตามองบุญแล้วยิ้มหวาน ขยี้ตาเล็กน้อย ตื่นแล้วครับพี่บุญ ทั้งคู่ลุกไปใส่เสื้อผ้าแต่งตัว และรีบขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไปอาบน้ำ แต่งตัว และเตรียมปิ่นโตไปทำบุญที่วัดยามเช้า บุญและนที ทั้งคู่ใส่ชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดตา มีผ้าขาวม้าพาดบ่า แสดงเอกลักษณ์ศิลปะท้องถิ่น เดินจับมือกันแน่น มืออีกข้างถือปิ่นโตคนละเถา แกว่งไปมาตามจังหวะการเดินอย่างมีความสุข บนถนนลูกรังทางเข้าวัดอันเงียบสงบ ที่ทอดยาวผ่านทุ่งนา เพื่อไปยังวัดป่าที่อยู่ไม่ไกลนัก พร้อมบรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยสีเขียวขจีของต้นข้าว แสงแดดอุ่นๆ เริ่มสาดส่องลงมาบนถนนลูกรังสีอมแดง ดูน่ารักและอบอุ่น อากาศดีจังเลยครับพี่บุญ เดินไปวัดแบบนี้สดชื่นจริงๆ ไม่เหมือนในเมืองเลย แม่นแล้วเด้อ อากาศบ้านนอกเฮามันบ่จั่งซี้ละ นทีชอบอากาศแบบนี้บ่ ถ้าชอบก็มาอยู่กับพี่โดนๆ เด้อ ชอบมากครับ ถ้าได้เดินจับมือกับพี่บุญแบบนี้ทุกวัน ผมไม่อยากกลับกรุงเทพเลยล่ะ <laughs> เว้าเป็นตาฮักปานนี้ เดี๋ยวพี่ก็บ่ยอมให้กลับอีหลีซะบ่ ปะ ฟ้าวไปเถาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเริ่มพิธีซะก่อน เมื่อมาถึงวัด ทั้งคู่ก็เข้าไปยังศาลาไม้หลังใหญ่ ท่ามกลางชาวบ้านนั่งรอรับศีลรับพร อยู่เพื่อร่วมพิธีทำบุญถวายภัตตาหารปิ่นโต ด้วยความตั้งใจและอิ่มเอิบใจ บุญและนทีนั่งลงต่อหน้าพระสงฆ์ ทั้งคู่ช่วยกันถือปิ่นโตสแตนเลสเถาใหญ่ยื่นถวายแด่พระสงฆ์ด้วยความตั้งใจ ทั้งคู่หันหน้าสบสายตาประสานใจกันด้วยความอิ่มบุญ เมื่อเสร็จพิธีในศาลา แสงแดดภายนอกศาลาเริ่มอุ่นๆ ทั้งคู่เดินมาที่ท่าน้ำหลังวัด ทั้งคู่พากันไปทำทาน ด้วยการปล่อยปลาที่หนองน้ำท้ายวัด เพื่อเสริมเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตคู่ของพวกเขา ทั้งคู่นั่งคุกเข่าริมน้ำ ช่วยกันประคองถังน้ำใส ค่อยๆ เทปลาลงสู่แหล่งน้ำอย่างบรรจง ด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข หลังจากปล่อยปลาเสร็จ นทีหันไปยิ้มให้บุญ บุญเห็นความน่ารักนั้นไม่ไหว พร้อมเสียงนทีเอ่ยถามดังขึ้น พี่บุญครับ ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมครับ บ่ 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 บ่แม่น เฮาบ่แม่นแฟนกัน
นาทีทำสีหน้าตกใจ อ้าว แล้วเรื่องเมื่อคืนล่ะครับ <laughs> เฮาบ่แม่นแฟนกัน แต่เฮาคือคู่ชีวิตกัน ในนามที่อ้ายคือสามี และน้องทีคือศรีภรรยาของอ้ายต่างหากละ <laughs> บุญหัวเราะเสียงดังไปทั่วครุงน้ำ พร้อมหอมแก้มนุ่มๆของนาที นาทีทำหน้าตกใจเล็กน้อย แก้มแดงระเรือ แล้วใช้มือดันอกบุญออกเบาๆด้วยความเขินอาย พี่บุญ ทำอะไรเนี่ย คนเยอะแยะ นี่ในวัดนะ อาย <laughs> อายเฮ็ดหยังครับ ก็คนมันซื่นใจที่ได้มาเฮ็ดบุญกับแฟนเด้ ก็คนมันซื่นใจที่ได้มาทำบุญกับแฟนน่ะ สีหน้าทั้งคู่อิ่มบุญและมีความสุขที่น่าจดจำไปอีกทั้งวัน
แสงแดดจ้าช่วงสายๆ สาดส่องลงมายังบ้านไม้กึ่งปูนหลังหนึ่งตั้งสง่า บุญและนาทีเดินจูงมือกันกลับมาจากวัดป่า ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มด้วยความสุข หลังที่ทั้งคู่เพิ่งเสร็จจากการทำบุญในช่วงเช้า บุญชะงักฝีเท้าลงทันทีที่เห็นรั้วบ้านและตัวบ้านที่สง่างาม แววตาที่เคยสดใส กลับวูบไหวด้วยความกังวล พร้อมเสียงบุญพูดขึ้น นี่บ้านนาทีอีหลีบ่นาที หันมายิ้ม ใช่ครับพี่บุญ หลังนี้แหละครับ บุญ คิดในใจด้วยความประหม่า เฮาเป็นแค่บ่าวไทบ้านธรรมดาธรรมดา สิกล้าเอื้อมปานนั่นบ่ เพิ่นสิมองว่าเฮาบ่เหมาะสมกับลูกเพิ่นบ่น้อ บุญก็พยายามฝืนยิ้มและยืดอกแบบใจดีสู้เสือ ต่อปัญหาและอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า เพื่อไม่ให้นาทีเห็นความกังวล อ๋อ ครับ บ้านงามคักเนาะ ปะ เข้าไปเถาะไป ทั้งคู่เดินเข้าบ้าน ภายในจิตใจของบุญที่ดูกังวล บุญกับนาทีเดินมายังห้องโถงที่มีแม่นาทีกำลังนั่งอยู่ แม่ครับ นาทีกลับมาแล้วครับ โอ้ย มาฮอดละบ่บักหล้านาที ไปเฮ็ดบุญมาคือทรงหน้าตาสดใสแท้ แล้วนี่ไผล่ะลูก บุญยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อม สวัสดีครับแม่ นี่พี่บุญครับแม่ พี่บุญเป็นคนที่ดูแลนาที พานาทีเที่ยวทัวร์ตลอดทุกวันตอนที่อยู่ที่นี่ครับ แม่นาทีมองบุญอย่างพิจารณาและเอ็นดู จ้า สวัสดีจ้าบ่าวบุญ ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่เบิ่งแยงบักหล้านาทีให้แม่ มามามา นั่งพักกินน้ำกินท่าก่อนลูก บุญและนาทีนั่งลงบนโซฟาไม้ฝั่งตรงข้ามกับแม่ นาทีหันไปสบตาบุญ ทั้งคู่พยักหน้าให้กัน ก่อนจะตัดสินใจขยับเข้าไปใกล้แม่มากขึ้น แม่ครับ วันนี้จริงๆ แล้ว นาทีมีเรื่องสำคัญจะบอกแม่ครับ คือ นาทีพูดอึกๆ อักๆ คือ พี่บุญกับนาที เราสองคนรักกันครับแม่
บุญก้มกราบที่แม่นทีด้วยความอ่อนน้อม คุณแม่ครับ ผมฮักน้องนทีอีหลีครับ ผมสัญญาว่าสิฮักและเบิ่งแยงนทีให้ดีที่สุดตลอดชีวิต สิบ่เฮ็ดให้น้องเสียใจเลยครับ ให้ผมได้ดูแลน้องแหน่เด้อครับแม่ แม่นทีนิ่งไปครู่หนึ่ง ท่านมองลึกลงไปในแววตาของบุญ เห็นความจริงใจ ซื่อสัตย์ จึงยิ้มออกมาด้วยความเมตตา แม่นทีลูบหัวบุญและนทีพร้อมกัน โอ้ย แม่ก็ว่าอยู่ดอก สายตาพวกเจ้ามันฟ้อง ในเมื่อฮักกัน แม่ก็บ่ว่าบ่ขัดดอกหล่าบุญเอ้ย แม่ฝากกับบักหล่านทีให้หล่าบุญได้เบิ่งแยงน้องนำเด้อ ฮักกัน ดูแลกันไปดนๆ อย่าเฮ็ดให้น้องเสียใจ เวลาเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ ในวันข้างหน้า ให้ทั้งสองนึกถึงวันดีๆ ที่ทั้งสองเฮ็ดร่วมกันมาเด้อหล่า อย่าถิ่มน้องเด้อหล่าเด้อ บุญ นที ยิ้มกว้างด้วยความตื้นตัน ก้มลงกราบแม่พร้อมกันที่ตัก ขอบคุณครับแม่ บรรยากาศภายในห้องครัวที่สะอาดตา แสงแดดรำไรลอดผ่านหน้าต่างไม้ บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของอาหารอีสานปรุงสุกใหม่ๆ ทั้งสามคนนั่งล้อมวงกันอยู่ที่โต๊ะอาหารไม้กลางห้องครัว บนโต๊ะมีสำรับอาหารวางอยู่อย่างน่าทาน ทั้งลาบหมูสีสวย แจ่วบองรสเด็ด ผักสดนานาชนิด และที่ขาดไม่ได้ก็คือกระติบข้าวเหนียวใบใหญ่ที่มีควันกรุ่นลอยออกมา แม่นทีปั้นข้าวเหนียวก้อนกลมน่าทาน ส่งให้บุญด้วยความเอ็นดู เอาล่ะบุญ กินหลายๆ เด้อ กินข้าวบ้านแม่นี่ละ จั่งใดก็ได้เป็นลูกแม่อีกคนแล้ว บุญรับข้าวเหนียวมาแล้วเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่คลายความกังวลลงสิ้นเชิง แซ่บคักครับแม่ ได้กินข้าวเหนียวนำแม่ นำหลานนทีแบบนี้ ผมแฮ่งมีความสุขหลายครับ นทีมองทั้งสองคนสลับกันด้วยสายตาเป็นประกาย นทีก็มีความสุขที่สุดเลยครับ ที่เห็นแม่กับพี่บุญเข้ากันได้แบบนี้ กับข้าวฝีมือแม่วันนี้อร่อยเป็นพิเศษเลยครับ แม่นทีหัวเราะเบาๆ อย่างมีความสุข กะกินให้มันอิ่มเด้อทั้งสองคน มีอิหยังขาดกะบอกแม่ เดี๋ยวแม่สิไปตักมาเพิ่มให้